NutPinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ NutPinto Channel พิมพ์เข้าไปเลย NutPinto Channel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ NutPinto Channel สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม NutPinto ในเกม GTA นะครับ เรากลับมาเกรียนกันอีกแล้ว เลือดเต็มหน้าเลยครับเมื่อกี้นี้ ไปลุยกับตำรวจมานิดหน่อย เอาล่ะวันนี้จะมาทำภารกิจอะไรกันนะครับ เดี๋ยวดูได้เลย แล้วก็เราตั้งแก๊งที่ชื่อว่า JUNRAI TEAM ขึ้นมามีน้องๆเข้ามาประมาณ10กว่าคนแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ JUNRAI TEAM เรามาทำเรื่องจันไรกันดีกว่า Invite Player ครับ ผมจะชวนเพื่อนๆในแก๊งเข้ามา ชวนเพื่อนๆทุกคนในแก๊ง JUNRAI TEAM เข้ามาเล่นเกมกับผมครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนี่ฮะทีมจัน3คนเลยนะครับ เอาละพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว <laughs> แล้วดูหน้าตัวละครเราดิเลือดเต็มหน้าเลยอะ มีบอดี้การ์ดกับ hunter ครับ เราจะต้องคุ้มกันตัวประกันใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะจัดการพวก hunter ได้หรือไม่ ไอ้นั่นหน้าเหมือนไอ้นี่เลย อดัมเลวีนนะครับ นักร้องนำวง Maroon 5 มา versus mission ดูซิว่า NutPinto และสหายทีมจันไรจะชนะหรือไม่ เราจะต้องพานักธุรกิจคนนี้ พาไปถึงจุดหมายครับ ขึ้นรถมาไอ้หนุ่ม พร้อมไหมหนุ่มๆ คุ้มกันตัวประกันนะครับ ช่วยกันหน่อย
ผมมีแค่ปืนพกอะไร
ไม่ใช่ปัญหา อุ้ย เอาครับตอนนี้เราขับลีโมซีนนะครับ เพื่อพาตัวประกันไปส่งให้ถึงที่หมาย แต่ระหว่างทางก็จะมี hunter มาคอยซุ่มยิงนะครับ ซึ่งบอกได้เลย skill การขับรถของเรา เด็ดมาก รถยาวๆอย่างนี้โหแม่งขับโคตรยากอ่ะ ก็เดี๋ยวดูครับว่าจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ไอ้แม่งเอ้ย มาแล้วครับ ทีมสีแดงครับ เราหลบออกข้างทางเลยครับ ไว้เลยนะจ๊ะเด็กๆ มันคงไม่รู้ว่ารถเราเป็นลิมูซีนครับ ยิงสกัดหน่อยข้างหลัง ยิงสกัดหน่อย เราต้องรีบไปครับ โอ้โห มันประกบหลังเรามาเลยครับ เร็
พยายามประหยัดพี่ลูกกระสุนผมหมด
ว โอ้ไม่นะจัน ไม่นะ เราถูกไล่ล่าครับ ข้างหลังครับ
รถมันชนแล้วพี่ไปเลยไปเลย
โอเค เหยียบมิด
รถยาง กำลังหารถใหม่อยู่พี่
เยี่ยมเลยครับ เอาละตอนนี้ครับก็ทิ้งห่างมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาถ้าเกิดไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ อันนี้เป็นทาง drift ขึ้นเขาซึ่งขับยากพอสมควรนะครับ ผมว่าศัตรูเมื่อกี้ทีม hunter มันโดนรถชนไปแล้วมันก็เลย
ร้อยร้อยร้อย
น่าจะโดนเราทิ้งห่างพอสมควรครับ
จะถึงแล้ว
อาจจะตามเรายากหน่อย เนี่ยดู
นี่ก็สลับกันเหรอ
เลย ดิฟแรงไปหน่อย
มาแล้ว
ไม่นะ ใกล้มากครับใกล้มากครับเพื่อนๆ เรียบร้อย ชิวๆนี่ครับเราได้ร่วมแก๊งกับ JUNRAI TEAM ของเราเพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้เงิน 5,000 เลยนะครับ
ได้นะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> เฮ้ยท่าเจ๋งว่ะเอาละครับและนี่ก็จะเป็นการเล่น mission ใหญ่ของผมครั้งแรกนะครับแหกคุก Prison Break กับน้องซึ่ง เป็น friend กันใน GTA นะครับทีมจันก็มาแล้วครับ นี่ฮะทีมจันไรของเราก็มาแจมตลอด <laughs> ก็เดี๋ยวดูครับว่า มันจะเล่นยังไงนะครับเป็นการแหกคุกผมไม่เคยแหกมาก่อนเลยผมต้องออกตัวตรงนี้ ก็เดี๋ยวได้ลองดูครับว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง พี่ไม่เคยเล่นเลยนะครับโหมด Prison Break <laughs> บอกพี่หน่อยนะ นี่คือสามารถเลือกชุดได้ครับผมก็จะ เลือกชุดแบบ street เดี๋ยวมาดูกันครับว่า งานนี้ จะรอดไม่รอด ในโหมด Prison Break ครับดูเหมือนจะต้องไปขโมยรถบัสก่อนนะครับ ขโมยรถบัส ที่เอาไว้ขนส่งนักโทษนะครับ โอ้รถใครอ่ะเท่จัง
Okay, it's time to catch the bus.
ไปเลย
You can have that. It's on the road from the prison to Paleto, and I'm here if you need me.
ไอ้นั้นไม่ไปเหรอวะ
ขับดีๆนะพี่
จะพยายามเนอะเกือบ
I know what you're thinking. You're thinking it'd be easier to take an old school bus, paint it, bar the windows, and make it smell like
เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะไปขโมยรถ บัส
your brother's high school gym.
ที่เอาไว้ ขนส่งนักโทษได้หรือเปล่า
Sure, we could do that, but it costs money, and this is costing us.
น่าจะไกลมากเหมือนกันนะครับ
It's costing Wishkowski.
รถบัสคันนี้
Oh.
เราจะยิงคนขับให้ตายนะครับแล้วขึ้นไปขับนะครับ เอาไงดีพ่อหนุ่ม ไปยิงคนขับเหรอ
น่าจะอย่างนั้นนะ
แม่นๆเนอะ
ครับผม
เดี๋ยวดูนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ น้องทีมจันของเรา ในการยิงคนขับ ส่วนเราน่ะเหรอ เฮียแล้วไปเลย
Okay, looks like things are heating up. You'll need to lose
ดูเหมือนตอนนี้เราจะต้องสลัดตำรวจให้หลุดนะครับ จะสลัดตำรวจให้หลุดยังไงวะ เฮียอย่างเยอะ ขับไปตามทางหลวงเหรอหูตำรวจเป็นร้อย โชคดีที่รถเราใหญ่ครับ
Chopper tailing the bus? Local law enforcement are gonna keep on coming unless you down it.
Take out the aerial escort ต้องจัดการคอปเตอร์ข้างบนนะครับ ระเบิดคอปเตอร์ให้หน่อยดิ พี่มีบาซูก้านะ แต่ว่าพี่ขับรถอยู่ คือเราเนี่ยมีบาซูก้าอยู่กับตัวนะครับ แต่เรายังยิงให้ไม่ได้เพราะเราขับรถอยู่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเราก็เปลี่ยนบาซูก้าตอนขับรถไม่ได้ด้วยนะฮะ เฮียรถคว่ำว่ะเฮ้ย เวรกรรมทำไงได้เนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วรถไหม้จะระเบิดปะวะ ดูเหมือนรถจะระเบิดนะครับเนี่ย ไม่ไหวแล้วมั้ง
เอาดอกละเอาดอกละ
เพื่อนๆครับผมโดนชาวแก๊งไล่ล่าครับตอนนี้ เฮียอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย ชีวิตแม่ง ชาวแก๊งไล่ล่าครับ โอ้โห ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ ตามผมกันใหญ่เลยครับ โอ้ยตำรวจก็มา แย่แล้ว ไม่มีทางนี้ ฆ่าตำรวจกันครับตอนนี้ แม่งเอ้ยชีวิตกูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อุ้ยนั่นบ้านเรานี่ ไม่ใช่บ้านเราบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย ตายห่าแล้วกู ตำรวจตามจับกันเต็มเลยครับ โอ้ กดล้ามึงดิ เดี๋ยวผมลากคนอื่นเข้ามาพัวพันด้วยดีกว่า เราจะไม่ยอมบาดเจ็บอยู่คนเดียว ตายห่าแล้วจะมาตามล่ากูทำไมเนี่ย ลงไปที่ท่อน้ำ เอ้าเฮีย กูทำอะไรของกูเนี่ย เอาแล้วไง เริ่มไม่สนุกแล้วครับ ตำรวจมาเต็มเลยมึง เหยียบมิดแล้วครับไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ต้องหนี ทำได้เพียงแค่นี้พวกเธอ กูลงน้ำแล้วแสด ไปไหนได้วะเนี่ยกู ไม่รู้อย่างนี้เรียกว่าหลุดหรือเปล่านะ ออกทะเลไปเลยเฮีย นี่ครับ พาตัวเองดำน้ำซะหน่อย แอบอยู่ในน้ำนี่แหละ มุดลงไปในน้ำครับไม่มีใครเห็นเรา วิธีการหลบตำรวจ3ดาวครับคือทำอย่างนี้ เฮ้ยมันเห็นเหรอวะ มุดลงไปนัด ดำน้ำหลบไปก่อน คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหนียังไงนะครับ ไม่มีรถด้วยเดแถวนี้ เอาคอปเตอร์ลงมาก่อนดีกว่า เอาคอปเตอร์ลงมาก่อน เฮ้ยเชี่ยไม่โดน เลิกตามกูได้ไหมหวังว่าคงไม่ตกมาใส่หัวเราอีกนะครับตอนนี้ เราระเบิดคอปเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว ทำได้แค่หนีไปให้สุดล่าฟ้าเขียว คอปเตอร์อีกลำหนึ่งมาแล้วครับ ช่างหัวมึง นี่แน่คอปเตอร์เหรอ เหลือบาซูก้าแค่2นัดครับ มาอีกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว จอดสิ จอดสินี่ไงล่ะ เรียบร้อย นี่สอยคอปเตอร์เป็นว่าเล่นเลยนะครับเนี่ย นี่ไงล่ะมึง ตอนนี้ผมระเบิดคอปเตอร์เป็นว่าเล่นเลยครับแล้วก็ศูนย์บาซูก้าหมดแล้วด้วยครับ จะไม่ยอมตกน้ำตายเป็นอันขาด ตายอย่างอนาถท่ามกลางเขื่อน นี่คือวิวของเขื่อนครับโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจริงๆ นั่นคือจุดทิ้งตัวของเรา ค่อยๆลงครับเดี๋ยวตายอีก โดดร่มชูชีพกันดีกว่า auto invite ด้วยครับชวนทุกคนมาโดดร่มกันดีกว่า <laughs> มีใครจะจอยไหม พร้อมนะครับเรามาโดดร่มกันดีกว่า ยังไงวะเนี่ย ให้กระโดดผ่าน checkpoint อ๋อ กด space เพื่อพุ่งลงไปนะครับคลิกขวาเพื่อ ไปแล้วครับ ยังไง ไอ้เฮียเอ้ยแล้วยังไงอะ เฮ้ยทำไมมันดิ่งอย่างเงี้ย อ๋อ กดลงเป็นขึ้นกดขึ้นเป็นลง โอ้โง่อยู่ตั้งนาน ไม่เป็นเลยครับนี่ กด Q เพื่อ เหมือนกับแบบ กด Q เพื่อ sharp turn คือหักหลบอัตโนมัติอย่างรวดเร็วนะครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ ก็อยากจะไปให้เร็วขึ้น ถ้ามันจะเร็วกว่านี้ได้ไหมอะ นี่ฮะจะถึงจุด landing แล้วนัด No ลงยังไงวะเนี่ย เฮียแล้ว <laughs> สุดยอด เป็นการลงที่ เฮี้ยมาก <laughs> ดังแอกเลยครับเมื่อกี้นี้ <laughs> เล่นไม่เป็นน่ะ นี่แน่แพ้มันครับ <laughs> ดังแอกเลยเมื่อกี้ เอาอย่างไงเดี๋ยวรอเจอคลิปหน้านะครับวันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนบ๊ายบายทุกคน ซัดมันเข้าไปเลย นี่ล่ะไอ้เลวยิงกูเหรอ เข้ามาโอ้โห ไอ้เหี้ยมันยิงโคตรแรงเลย